สวัสดีครับ จะแนะนำวิธีการเข้าดูข้อมูลของสินค้านะครับ ตอนนี้คือ ทุกคนก็สนใจที่จะ สั่งแมสใช่ไหมครับ แต่ว่าก็อยากจะให้เราเข้าไปดูข้อมูลของแมสก่อน แล้วก็ มันจะมีแบบให้เลือกเยอะนะครับ เพื่อว่าเราจะได้มีทางเลือกนะครับ ก่อนอื่นเมื่อเราเข้ามาใน กลุ่มไลน์แล้วให้เรากดตามคำแนะนำนะครับ ดูตามลูกศรสีแดง กดดูข้อมูลในโน้ตได้เลยนะครับ ตรงขีดนะครับ3ขีดข้างบนมุมขวานะครับ แล้วก็ดูคำว่าโน้ตนะครับ เราจะเห็นคำว่าโน้ตตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปครับ พอกดเข้าไปปุ๊บก็จะเห็นข้อมูลสินค้านะครับ สามารถที่จะเลื่อนดูได้นะครับ เลื่อนดูได้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปตรงที่ สินค้าที่เราต้องการดูได้นะครับ ก็คือจะมีคำว่าดูเพิ่มตรงนี้นะครับ ดูเพิ่มตรงนี้นะครับ ดูเพิ่มตรงนี้ กดเข้าไปตรงดูเพิ่มได้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมา เห็นไหมครับ ถ้าวันนี้เราสามารถสั่งซื้อด้วยตัวเองได้ก็จะสามารถได้รับส่วนลด 30 บาททันทีเลยนะครับ ก็เราก็ทำตามขั้นตอนก็คือกดตามลิงก์นะครับ โหลดแอปนะครับ พอเราโหลดแอปเสร็จปุ๊บ เรากดเปิดแอปขึ้นมาแล้วก็กดเข้าระบบด้วย LINE นะครับ ใส่รหัส 26035 แล้วก็เราก็จะสามารถกดลิงก์ของตัวสินค้าได้นะครับ เข้าไปดูได้เลย นะครับ ปุ๊บอันนี้ลองกดเข้าไปให้ดูนะครับ มันก็จะขึ้นตัวนี้เห็นไหมครับ สีแดงตรงนี้นะครับ เป็นหน้าแอป Youpik นะครับ เพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากการเข้าไปในแอป Youpik เยอะ เพราะว่าเราจะมีโอกาสเลือกสินค้าแล้วก็ราคา มันก็จะลิงก์มาที่สินค้าของเราครับ เลื่อนดูเห็นไหมครับ ราคาสินค้าอยู่ที่ 59 บาทนะครับ มันจะมีคูปองส่วนลดให้ด้วย 30 บาทนะครับ แล้วก็สินค้าเราจะมีค่าจัดส่งอยู่ที่ 30 บาทนะครับ เราก็จะมีปุ่มซื้อเลยอยู่ด้านล่างมุมขวา นะครับ อยู่มุมขวาล่างนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถกดซื้อเลย ตรงนี้เรากดตรงแก้ไขนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มข้อมูลของเรา เพิ่มที่อยู่ของเรา เสร็จปุ๊บนะครับ สมมุติ เพิ่มตัวนี้เข้าไปปุ๊บ แล้วก็กดสั่งซื้อนะครับ สั่งซื้อตรงนี้ปุ๊บนะ เขาก็จะให้เราเลือกวิธีชำระเงิน เราก็เลื่อนมาล่างสุดนะครับ ก็จะมีเก็บปลายทาง เรากดเลือกเก็บปลายทางเสร็จนะครับ แล้วก็กดชำระเงิน นะครับ อันนี้ทดสอบให้ดูกดชำระยืนยันคำสั่งซื้อนะครับ เท่านี้สินค้าก็จะถูกส่งไปที่บ้านเรา แล้วก็รอเก็บเงินปลายทางได้เลยนะครับ ง่ายๆสั้นๆแบบนี้นะครับ หวังว่าทุกคนคงจะทำได้ แต่ว่าถ้ายังไงก็ให้สอบถามในกลุ่มได้นะครับ ถ้าติดขัดตรงขั้นตอนไหนไม่ยากนะครับ ง่ายๆ เพื่อรับส่วนลด 30% สั่งซื้อได้ด้วยตัวเองนะครับ หรือจะสามารถแนะนำเพื่อนให้ซื้อผ่านแอปก็ได้นะครับ ไม่ต้องยุ่งยากในการที่จะส่ง แล้วก็ไม่เสี่ยงในการที่จะ ไม่ได้รับของด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามแล้วก็ให้ความสนใจกับสินค้าของเราครับ สวัสดีครับ